เจ๊เจ๊เล่นด้วยอ่ะนางนาคคืนชีพเหรอพี่กลับมาในรอบทศวรรษรู้รู้ซ่อนแบบชัดมากอุ้มไปรออยู่ที่ท่าน้ำเอ๊ะแล้วลูกไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราได้คำตอบแล้วนะคะว่าลูกก็โตขึ้นแบบอยู่ในแดงพระโขนงนี่เองสวัสดีค่ะทรายเจริญปุระค่ะจะบอกว่าต้องย้อนนิดนึงว่าตั้งแต่ตอนนางนาคแล้วเนี่ยตอนจบของนางนาคก็คือว่าเราโดนเจาะหน้าผากใช่ไหมไปเป็นปั้นเหน่งพี่มากก็ไปบวชแล้วก็จะมีคนถามว่าแล้วลูกไปไหน เพราะว่าอุ้มอุ้มไปรออยู่ที่ท่าน้ำอุ้มไปอยู่หลายๆที่เอ๊ะแล้วลูกไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งฉากที่ล่ำลากันในตอนท้ายที่คุยกับสมเด็จโตก็อุ้มลูกอยู่ลูกไปไหนวันนี้เราได้คำตอบแล้วนะคะว่าลูกก็โตขึ้นแบบอยู่ในแดงพระโขนงนี่เองจริงๆมันก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นบทสรุปที่ที่แสดงว่ามันสวยงามนะถือว่าลงตัวทีมงานของพี่หม่ำเป็นคนติดต่อมาค่ะคือนางนาคคืนชีพเหรอคะพี่ <laughs> ไม่ไม่น่าจะคืนชีพนะเออก็เลยก็เลยอธิบายว่าอ๋อเรื่องเป็นอย่างนี้ซึ่งเราว่ามันเป็นไอเดียที่ดีมากจริงแล้วหนังพี่หม่ำที่ทำมามันจะมีความเป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะเป็นความมีความเป็นชุมชนเป็นกลุ่มก้อนอะไรแบบนี้อยู่แล้วแดงเป็นตัวละครที่เหมือนจริงๆแล้วสำคัญมากๆเพราะว่าตอนเราเล่นนางนาคเนี่ยเราก็ได้รับบรีฟมาตลอดว่าสิ่งที่ทำให้นางนาคกลับมามายืนรอมามามาเฝ้ารอเนี่ยก็คืออยากจะให้เป็นครอบครัวอยากจะให้แบบว่าตัวสามีเนี่ยได้เห็นหน้าลูกได้เห็นหน้าเราว่ากลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งแต่ว่ามันก็ถูกลืมเลือนไปมันไม่ได้เล่าถึงดีใจมากๆด้วยว่าพี่หม่ำเลือกให้เรามาเป็นตัวแทนของภาพจำของการเป็นนางนาคเราต้องยอมรับก่อนว่าหนังเรื่องนางนาคตำนานเนี่ยมันถูกเล่าเป็นสิบสิบครั้งถูกไหมคะดังนั้นจริงๆพี่หม่ำจะเลือกหยิบใครมาก็ได้แหละที่เคยเล่นมาทั้งหมดเลยแต่ว่าเอ้ยพี่หม่ำก็เลือกเราแล้วที่ดีมากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือเมื่อเราปรากฏตัวขึ้นมาแล้วทุกคนเข้าใจทันทีว่าเออเนี่ยคือเขากลับมาเป็นครอบครัวมันชื่นใจนะสำหรับคนที่เล่นเป็นนางนาคแล้วแล้วคนจำได้แล้วคนก็ยังยอมให้เป็นตัวแทนของตำนานที่เขาโตขึ้นมาด้วยกันเออแต่ว่าพอพอรอบเพรสผ่านไปเออเราก็ไปนอนของเราปกติตื่นมาตอนเช้าแบบใน inbox ก็จะมีเจ๊เจ๊เล่นด้วยอ่ะเฮ้ยผมแบบน้ำตามาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเอ้ยจริงเหรอมันโอเคใช่ไหมมันคนก็จะทักอยู่เรื่อยๆว่าผมเห็นนะว่าพี่อยู่ในนั้นด้วยหนูเห็นด้วยว่าพี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะแบบไม่งงใช่ไหมคือเรารู้สึกว่านางนาคมันนานแล้วมันมันตั้งแต่ปีสี่หนึ่งนึกออกไหมคะแล้วนี่คือปีหกห้าแล้วมันก็หลุดรุ่นพอสมควรสำหรับคนดูหนังในยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าทุกคนแบบอินไปด้วยรู้สึกไปด้วยว่าเออมันได้เขากลับมาเป็นครอบครัวกันแล้วจริงๆซึ่ง feedback ตรงเนี้ยเห็นแล้วฟินไปด้วยเลย กลับมาในรอบทศวรรษ <laughs> เอาจริงๆคือตั้งแต่พอไปถึงกองอะแล้วเจอทีมที่บางคนก็คือเจอตั้งแต่ตอนนั้นน่ะมันแบบ ฟินหนึ่งใช่ไหมฟินสองก็คือเจอพี่เมฆน้องทุกคนคือ ทำหน้าที่ใน part ของตัวเองได้ดีมากๆค่ะแล้วบรรยากาศมันก็เลยแบบมันดีอ่ะแล้วแล้วมันก็ซึ้งมันซึ้งจริงๆเท่าที่เท่าอย่างที่เห็นนั่นแหละ รู้รู้ทุกคนก็แบบเห็นมีมีไปดูแล้วก็แบบไหนวะจริงๆคือใหญ่มากค่ะคือเข้าใจไหมว่าเราไม่อยากเข้าข้างตัวเองว่าฉันจะได้อยู่ในหน้าที่แบบมันใหญ่มากจริงๆนะมันมันมันชัดมากแล้วพอเห็นแล้วก็แบบโอ๊ย นี่ตังอะไรอย่างเงี้ยแต่พอบอกปุ๊บว่ามี ทุกคนก็จะเห็นทันที ซ่อนแบบชัดมากอยากให้ไปดูกันนะคะสำหรับแดงพระโขนงมันเป็นเรื่องที่เหมือนคุณจะรู้อยู่แล้วว่าเรื่องมันเป็นยังไงโอ้มันจบแบบนี้แหละไอ้แดงเป็นใครมันเป็นความสนุกแบบพิเศษที่คนดูจะได้รู้มากกว่าตัวละครไอ้แดงมันมันมันเอามันเอาความรู้สึกแบบนั้นกลับมาคือคนดูรู้มากกว่าตัวละครแต่เราก็อดไม่ได้ที่เราจะลุ้นไปกับเขาด้วยแล้วก็อยากรู้ว่าบทสรุปมันมัน มันจะออกมาเป็นยังไงแล้วท่ามกลางความสนุกสนานเถิดเทิงมันนำไปสู่บทสรุปที่แบบ จะเชื่อว่าทุกคนจะพอใจกับมัน ค่ะ